สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยว มาที่สะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นะคะ ที่นี่จะเป็นบ้านคำม่วนนะคะคำม่วน จังหวัดนครพนมนะคะ นี่ค่ะ สะพาน รถกำลังผ่านไปนะคะ สะพานนี่ยาวมากนะคะ จาก เริ่มต้นจากใกล้ๆจะนครพนมนะคะ เขาสร้างผ่านความ ข้ามทางถนนข้ามทางถนนไม่ให้เกะกะรถนะคะมา แล้วก็มาข้ามสะพาน มาข้ามแม่น้ำโขงที่นี่นะคะ ที่บ้านคำม่วนค่ะ น้ำไหลแรงมากนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะตรงปลายทาง รถผ่านไปมาเยอะเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นลำน้ำโขง อ๋อ เห็นไหมคะ สะพานแรกจะอยู่ที่หนองคาย สะพานที่สองอยู่มุกดาหารนะคะ สะพานที่สามนี่อยู่ที่นครพนมนะคะ บ้านคำม่วนค่ะบ้านคำม่วน ตอนนี้ก็มาเจอแม่น้ำโขงอีกแล้วนะคะ คือเรามาจากมุกดาหารมาจนถึงนครพนม เราจะอยู่ติดกับแม่น้ำโขงมาตลอดเลยนะคะ นี่นะคะดูสะพาน สะพานจะเชื่อมไปนู่นนะคะ ยาวมากเลยค่ะ แต่ว่ามันมีต้นไม้บังนะคะ มันก็จะมองไม่เห็นหมดนะคะ จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ยาวมากเลยนะคะ สะพานนี้ เป็นสะพานข้ามถนนหลายๆถนนมานะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนนะคะ สะพานข้าม เสียงรถนะคะ เสียงรถผ่านไปมาเยอะแยะ ตรงนี้นะคะ สะพานข้าม แต่ตรงน้ำโขงเนี่ยจะไม่เยอะนะคะ แค่แคบๆเองนะคะ สะพานจะเป็นแคบๆเอง ไม่กว้างนะคะ แต่เป็นสะพานยาวข้ามถนนมานะคะ นี่ค่ะ สะพาน บ้านคำม่วน คำม่วนนะคะ คำม่วน นครพนม นี่จะเป็นฝั่งลาวนะคะ เป็นสะพานข้าม แม่น้ำโขงแหล่งที่3นะคะ ที่เราเห็น ดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าเปิดวันนี้อากาศ แทบจะว่า ถ้ายืนตากแดดนะคะ ร้อนมาก ร้อนจนแสบเลยล่ะค่ะวันนี้ ร้อนจนแสบเลย แต่ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานนะคะ โอ้โห มัน ลมเย็น ลมเย็นมากๆเลยนะคะ อากาศแบบ โห น่าจะห่อข้าวมาปิกนิกนะคะ น่าจะห่อข้าวมาปิกนิก ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะ ดูภูเขาทางลาวนะคะ ทางลาวนะคะ เขาเขาเยอะนะคะ แล้วก็ ยังอุดมสมบูรณ์ ฝนตกดี น้ำท่าเขาดีนะคะ เขาไม่แห้งแล้งเหมือนประเทศไทยนะคะ ประเทศลาว โอ้ย ทำไมท้องฟ้ามันสวยอย่างนี้ ท้องฟ้าสวยงามมากนะ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้ย ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสวยงาม มาดูแหล่ง เรามาดูทางนี้นะคะ จะเห็นต้นสะพานเห็นไหมคะ เป็นโดมสี เหลือง นั่นคือต้นมันนะคะ ต้นสะพานนะคะ ต้นสะพานทางฝั่งไทยนะคะ ต้นสะพานทางฝั่งไทย แล้วก็จะยาวมานี่นะคะ ยาวมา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  แล้วก็จะมาข้ามตรงนี้นะคะ ข้าม ตีลังกาดูหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ ก็จะเป็นโดมสีเหลืองสิ้นสุดสะพานเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ที่สิ้นสุดสะพาน แต่ทางนู้นก็จะเป็นตม.เมืองลาวนะคะ ฝั่งทางบ้านเราก็จะเป็นตม.เมืองไทยนะคะ นะคะ 2 วันนี้เราจะดูแม่น้ำโขงจนอิ่มเลยนะคะ <laughs> ก็ แถบจังหวัดทางนี้เขาจะติดประเทศลาว ก็จะมีแม่น้ำโขงขั้นกลางแค่นั้นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไร ถ้าเราไม่ดูแม่น้ำโขงก็ไม่รู้จะดูอะไรนะคะ เพราะว่าวิวแถวนี้มันมีอยู่แค่นี้นะคะ ก็จะมีแม่น้ำโขง แล้วก็มีวัด นะคะ แล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำโขง แล้วก็ดูประเทศลาวนะเพื่อนบ้านของเรานะคะ ตอนกลางคืนก็ดูแล้ว ตอนกลางวันก็ดูแล้วนะคะ แล้วก็จะให้ดูนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้ดูนะคะ ได้ดูของจริงก็ดูจากวิดีโอ คลิปนี้ของเรานะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้ที่ลำน้ำโขงนี่เองนะคะ หรือจะเอาที่สะพานคะ สะพานไทยลาวแห่งที่ 3 นะคะ สะพานไทยลาวแห่งที่ 3 ที่บ้านคำม่วนนะคะ บ้านคำม่วนนครสวรรค์นะคะ เอาไม่ใช่นครสวรรค์ นครพนมค่ะ คนพูดก็จะเป็นบ้าเป็นหลังไปแล้วเนี่ย <laughs> เพราะว่าแดดร้อนมาก <laughs> ว่าแดดร้อนมากนะคะ โอ้โหดูได้ทั้งวันเลยแม่น้ำโขงเนี่ย ชอบมากค่ะ เห็นไหมคะตม.เมืองลาว ตรงสิ้นสุดสะพานนะคะ โอเคนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย